สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Fut Rider Channel เกม FIFA 20 20 วอลต้าฮะ มาอีกแล้วครับวันนี้ครับ <laughs> มาเปิดแพ็คเกลือแล้วฮะ ผมว่า EA Script มีจริงแน่นอนครับ เพราะว่าที่นี้ผมเจอมาครับ นี่มาดูกันเลยครับ ช็อตแรกเลยครับ ไม่มีการเสียเวลาครับ นี่แหละฮะ ลูกนี้นะครับ เฟอร์ดินานด์ตัดบอลได้แล้วนะครับ กำลังว่าจะเคลียร์ครับ แต่มันสะดุดกึกเลยครับ แม่งเอาขาไปจิ้มเขาครับ โดนเขายิงสบายๆเลยครับ อะไรกันเนี่ย อีกลูกหนึ่งนะครับ พี่เธอครับ เทอร์สเตอร์เกนครับ ธรรมดาก็ปัดให้เขายิงอยู่แล้วครับ แต่ลูกนี้ครับ แกรับหลุดมือครับ แล้วหาบอลไม่เจอครับ แล้วลุกขึ้นมาเขี่ยเข้าประตูเฉยเลยครับ ไม่รู้รับตังค์เข้าไปเท่าไหร่นะฮะ แต่ยังไงก็ 18 วินเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไม่ถึง 20 23 นะครับ อาทิตย์หน้าได้แน่นอนครับ Team of the Week สัปดาห์ที่ 13 ครับ อยากได้เลยครับคนนี้ฮะ มาเน่ครับ พี่ณเดชน์ครับ มาเน่ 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 เท่าไหร่ครับ มาเน่ อู้ 700,000 600,000 โคตรแพงเลยครับ แต่ที่อยากได้จริงๆก็คนนี้แหละครับ วารานครับ วารานครับ หลับตาปื้อเลยครับ ทำไมต้องหลับตาครับ วาราน เท่าไหร่ครับ โอ้ 400,000 แพงอยู่ นอกนั้นก็เฉยๆครับ เด็กผีต้องมาครับ ไอแมงมุมครับ วานบิสซาก้า นอกนั้นก็เฉยๆครับ ไม่มีใครเลยครับ วาดี้ก็ธรรมดาครับ แล้วมาแน่นอนครับ มาเน่ เอาตรงนี้เลยครับ มาเน่ครับ มา โอ้ ไม่มาครับ เดปาย ได้อยู่ครับ ได้อยู่ เอาอยู่นะ คงหมดสิทธิ์แล้วล่ะครับ โอ้ มาเน่คงมา เอ้า ลองดูหน่อย มา 1 2 3 จบเลยครับ ไม่มาเลยครับ มาเน่ โอ้ย เอานี่ก็ได้ครับ เซฟเหลือเกินครับ ของนิวคาสเซิลครับ เรียบร้อยครับ จบแล้ว การ์ดแดงไม่มาเลยครับ มาเน่ วารานก็ไม่มี มาดูแพ็คของรางวัลกันเลยดีกว่าครับ มี 7 แพ็คครับ สัปดาห์นี้ครับ ไม่แจ่มเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นด้วย แพ็คแรกครับ และโกแพ็คครับ มาเน่ วาราน วานบิท โอล่า มีแท่นจ้า ข้ามเลยครับ โอ้อีโกอิน อีโกอิน มาเฉย โอเคครับ ผ่านครับผ่าน อีกัวอินมาเฉยครับ เสียดายไม่ได้ดูครับ เราเก็บ rare player pack ไว้ที่หลังครับ มา mega pack ก่อนครับ mega pack ครับ มีรูป UCL ด้วยครับ มันจะได้ไหม เอาละครับ ไม่มีวูฟมีวาร์ปเลยครับ ผ่านไปครับ ผ่านครับ ผ่านเหลืออีก5แพ็คครับ ลอง mega pack อีกสักหน่อยครับ นี่นะ ยังไงดี มาไหม ไม่ออร่าเลยครับ ผ่านเลยครับ ฟลุป 4แพ็คสุดท้ายครับ ต้อง rare mega pack ครับ ไอ้ยัง ออร่า อุ้ย walkout ครับ UCL อังกฤษ แบ็คขวา โอ้ วอลเกอร์ครับ โอเคครับ โอเคอยู่ โอเคอยู่ วอลเกอร์ครับ โอ้มี ไคฮาเวิร์ดครับ วอลเกอร์ครับ ผ่านครับ ผ่านดีอยู่ครับ ดีอยู่ 3แพ็คสุดท้ายครับ จัดเลยครับ rare mega pack ครับ มาให้อีกหน่อย มาให้อีกหน่อย ออร่า ออร่า มีแท่น ไม่ walk เลย โอ้ ก็ได้อยู่ครับ ได้อยู่ คอลาโดครับ ผ่านครับ ผ่านครับ 2แพ็คสุดท้ายครับ rare player pack ครับ 2แพ็คสุดท้ายครับ ลุยเลยฮะ ลุยเลย มีอะไรเด็ดๆให้หน่อยไหมครับ ออร่า walkout ครับ โอ้ยปีนอะไรครับ ยักษ์ชัยยักษ์ โอ้ครับ โอเคครับ โอเคเลยครับ แจมอยู่ครับ แจมอยู่ ขอถ่ายภาพก่อนครับ รู้สึกว่าผมจะได้จากทีมจากแจกเยอะเหลือเกินครับ <laughs> โอเค ขายไม่ได้ด้วยครับ เซ็งเลย เอาละครับ แพ็คสุดท้ายครับ จำจำ จำจำด้วยครับไปยัง มาให้อีกหน่อย เอาละ ไม่วอกแล้ว แพ็คสุดท้ายไม่วอกเลยครับ ฝรั่งเศส อันนี้ เจอมาครับ เจอมา ลาเมอ โอเคแล้ว เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับ pack opening เกลือประจำสัปดาห์ครับ 18 win เหมือนเดิมครับ ยังก้าวข้าม 20 ไม่ได้แล้วฮะ แต่ว่าสัปดาห์นี้ 80 win แน่นอนครับ ชัวร์ครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับ อากาศเปลี่ยนแปลงครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามกันจบขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ